สวัสดีครับผมก้าวโฮบาเดเกมแคสเตอร์นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map มันเรียก map อะไรวะ map หลอนนะผมจำชื่อ map ไม่ได้อีกแล้วชอบเล่นแล้วไม่ได้จำชื่อ map นะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวผมไม่ได้มากับปื้มนะครับว่าปื้มเรียนออนไลน์อยู่ถามว่าผมเรียนไหมผม ถ้าตอบว่าไม่ได้เรียนมันก็ไม่ใช่ผมเรียนนี่เวนโอ้พูดซะเดี๋ยวโดนเตะเลย ผมเรียนนะครับผมนะแต่ไม่ได้เรียนออนไลน์แบบปื้ม ผมเรียนตรง เรียนตอนที่เขาไลฟ์สดเสร็จแล้วอะ เนี่ยมันโหเสียงแม่ง หลอนชิบเป่งเลยโอ้ยอย่าตะโกนนั่นคือ โอ้ยใครมาใช้ใครมันนักใส่ซาววะเนี่ยใส่ซาวชักกู โอ้ยแล้ว ใครมากี้โอ้ยอะไรอะไร เฟรดดี้คูเกอร์ป่ะน่ะเมื่อกี้ โอ้มาก็กูตกใจเลย คลิปนี้กูต้องได้คำหยาบว่ากูคิดตกใจมากเลย ได้คำหยาบหน่อยแล้วแหละว่าโอ้ยเจ๊มาไอ้ไม่ใช่เจ๊โอ้ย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  รอดมาเฉยเลย เฮ้ยกูรอดมาเฉยเลยเฮ้ย เฉยเลยท่านผู้ชมผมรอดได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ดูเลือดตัวดิ เลือดตัวหรือกระปิกกันร้อยเนี่ย แต่ปฟรอดตัวอะไรวะขอดูหน่อย ตรงนี้ครับก็คือตัวฆาตกรที่จะโผล่มาเป็นตัว โอ้โหอิด โอ้โหเจ๊เอ๋ โอ้ยตายไปหนึ่งก้อนเออจะวิ่งออกมาดิเล่นทำไมไปดิ เอา โอ้ยโอ้โหเออตายโอ้ตาย อย่านะอย่านะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายคู่เลยตอนนี้ อะไรวะอะไรมันจะโหดไปไหนวะตายคู่เลยเฮ้ย ตายคู่เลย ฟักไอ้ เว้ยเอ้ยมันจะยากเลยปานนั้น เจ็ดโอ๊ยใครมากล่องนั้นมิดรันนักสุ่มเลย <laughs> เป็นสัตว์นักสุ่ม ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ฮะมันคือตัวอะไร อะไรที่นี่มันที่ไหน แล้วกูรู้มันต้องเกิดมาตรงกลางใช่ไหม อุ้ยตาโคก มันอยู่ที่ไหนเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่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  โอ้ใครวะ โอ้ย เร็ววะอยู่ไหนวะเนี่ยก็อยู่ไหนวะเนี่ยก็อยู่ที่ไหน โอ้ยเอา โอเคจบพอดี อู้ ถ้าเกิดใครอยากจะประสบความหลอนๆใน Roblox นะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างผมจำชื่อแบบไม่ได้โอ้โห แล้วก็ชื่ออะไร เบคอนริเวอร์ อ๋อ ไอตัวอะไรวะโอ้ เอาไล่ฟันไล่ฟันขวาไล่ตีใต้ตีตูด ไม่สนกลับบ้านไม่สนกลับบ้านไม่สนกลับบ้านไล่ฟาดตูดแล้วมันจะอ้ายกูต้อง โอ้ไล่ฟาดตูดโอ้โหเลือด โอ้ไล่ฟาดตูดไล่ฟาดตูดไล่ฟาดตูด ที่นี่ไม่ใช่ไหนวะ เป็นบ้านของเจ้าตัวนั้น มีประวัติไหมอยากรู้ประวัติมันจริงๆโอ้โห มันตามมันโหลยังไงวะน่ะ โอ้โห ตายอย่างโหลโอ้ไล่ตีตูดโอ้ไล่ตีตูดไล่ตีตูดวีเขาเรียกว่าโอ้โห ไล่ตีตูดแบบไม่เกรงใจเลย ใครมาช่างเลือกเพลงวะเนี่ยอยากรู้ใครมันช่างเลือกเพลง โอ้มีเลือดออกมาจะไหลคอรีบด้วยเฮ้ยยังหลอน กุด ตัวอะไรวะ อ๋อชาร์กี้เอาเหี้ยเววะ เอาเววะ นั่นมันคืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมประตูเปิดโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไล่ไล่ระดมไล่ไล่ฟันไล่ฟันแต่ทำไมหน้าชักกี้ หน้าชักกี้โอ้ยไล่ฟันไล่ฟันไล่ไล่ฟันไล่ฟันคนละ แล้วเดี๋ยวจะเข้าตากูอ่ะอุ้ยเกือบตายมันลากกูมาใน Roblox เอ้ยไม่ลากมาในลิฟต์ไอ้ ลากมาในลิฟต์แล้วก็โดนฟันดูเลือดตัวดิ ใครมันช่างเลือกเพลงวะอยากรู้จริงเพลงมันเข้ากับอารมณ์มากเลยนะ อ่ะเต้นหน่อย ไอศครีม ตัวนั้นใช่ไหม กว่าแล้ว ที่พี่แป้งเคยเล่น มันจะโผล่มาที่ไหนวะโผล่โผล่โผล่โอ้ยไอ้เหี้ยโอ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 ้ยอะไรวะโอ้ย โอ้ย โอ้โห โผล่มายันกูตกใจเลยอยู่ดีก็โผล่มาโอ้ตัวเนอเลย อยู่ดีก็โผล่มา อยู่ดีก็โผล่มา อะไรโอ้โดนไล่โดนไล่แหลกก็ได้ไล่ไล่แดกไล่แดก อยู่ดีก็โผล่มาไม่สู้ไม่เสียงเลย ดูว่าจะเกิดในโลดอ้าวเฮ้ย <laughs> ดูจะเกิดในโลดโผล่มาแบบฮัลโหลโอ้โห โคตรเกลียดเสียงกระซิบ โอ้ยอย่าร้อน <laughs> ร้อน ถ้าผมเล่นตอนกลางคืนมันจะหลอนกว่านี้มา ตัวเหี้ย ได้อาชิเมงด้วยเฉยเลย โอ้ยเจสันวอฮี เจสันนั่นไงมาแล้วมีอะไรมีอะไรเออฟันฟันฟันสามดีตายฟันฟันฟันตีก้อนไม่สนกับบ้านไม่สนกับบ้านข้าไปเลยเดี๋ยวทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกูเฮ้ยทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกูด้วยทำไมต้องเป็นกูด้วยเออ ทำไมต้องเป็นกูด้วยอ่ะ ไม่ต้องเป็นกูด้วย โอ้ยรู้เสียง อ้าวกูเพิ่งเกิดเดี๋ยวกูเพิ่งเกิด โอ้ยไล่ฟาดโอ้ยไล่ฟาดคนเอา กูเพิ่งเกิดกูก็ตกกูก็เกือบตกเลย มันเป็นเกมแค่จ้องมองแม่งไล่กูเลย สลัดเอ้ย ไอ้นี่ก็เหรอชักกี้ ไม่ใช่ชักกี้ป่าวะโอ้เจสันนี่หว่าไม่ใช่ชักกี้ วิ่งมาอย่างตะแฟน โอ้โหหลบไปได้เลยเหี้ยเหี้ยอย่างเทพ วิ่งไงแต่ไปดูนู่นแล้วค่ะ ไปไหนแล้ววะ ไหนกันแล้ววะ โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ติดละติดละ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหลบหลบเว้ยหลบเว้ยหลบเว้ยเหี้ย จะรอดอยู่แล้วสัตว์เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้แค่เสี้ยวเดียวจะรอดอยู่แล้วอะ อะไรวะ เมื่อกี้แค่เสี้ยวเดียวก็จะรอดอยู่แล้วครับทุกผู้ชม เมื่อกี้มันคืออะไรที่เดียว เมื่อกี้แค่เชียวดิเชียว ดินเนอร์อะไรวะ ดินเนอร์ โอ้โหคุก โอ้โห มีสปริงวิ่งเร็ว โอ้ยอย่าตกใจกูไม่ได้กลัวแล้วผมตกใจวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งประตู โอ้โหอะไรวะ กูเมื่อกี้ผมไม่ได้กลัวผมตกใจ อยู่ดีก็โผล่มาเฉยเลย ใช้ไงอันนี้เอาใช้แล้ว ดีก็โผล่มาเหี้ยกูแทบ กูวิ่งไม่ทันเลย อยู่ดีก็โผล่มาผมนี่ตกใจเอากูแต่อันนี้เฉย อยู่ดีมันก็โผล่มาไว้ทักตั้งตัวเลย อยู่ดีก็โผล่มา อย่าบอกว่าผมขี้ขลาดนะจริงๆผมไม่ได้กลัวนะแต่ผมแค่ตกใจตกใจกับกลัวมันต่างกันนะครับท่านผู้ชมกลัวก็คือกลัวไม่กล้าอยู่แต่ผมตกใจ เฉยๆมันอยู่มันก็โผล่มาแล้วก็เสียงดัง ตัวเหี้ยเลยอ่ะกูเก็บกูเก็บกูเก็บโอ้ยไอตัวนี้กูรู้ละ จำชื่อมันไม่ได้แต่รู้มันคือตัวอะไร เรียบร้อยกูว่าแล้ว อ่ะมันก็จะโดดไปแต่ทำไมให้อะไร ใช่ไหมนั่นเหลือเลย <laughs> มันจะหล่นไปตายทำไม จะหล่นไปตายทำไมวะ เฮ้ยอยากคิดสั้นก็ไม่บอก ทำไมน่าจะมันสั้นอย่างเงี้ยอยากคิดสั้นกันเซ่ แบบโอ้ยอยู่แล้วอ่ะรอดอยู่แล้วอ่ะไม่หลงไม่ล่วงลงไปไม่หลงกล ไม่ล่วงไม่หลงกลอ่ะ จะสะบัดผมเพื่ออะไรวะกู ฮะ ตัวอะไรวะไม่รู้จัก อ๋อตัวนี้น้องกูเคยดู วิ่งขึ้นไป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  จะคอยจ้องมองด้านบน อุ้ยตกใจ นี่วะ โอ้โหนี่ไงไลฟ์ เฮ้ยเหี้ยล่วงไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัตว์ล่วงไอ้เหี้ย โอ้ วิ่งอย่างไวเลยเลยคือไปอุ้ยต้องตกไปทีหนึ่งเลย วิ่งอย่างไวเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างไว แม่งคือล่วงเมื่อกี้ผมล่วง โดนตบไปทีหนึ่งเลย ใครมันเลือกเพลงว่าอยากรู้ว่าจริงๆเสียงโอ้ยตัวเหี้ยอะไรตกใจใครเสื้อกันหนาว สมัยใครว่าสมัย อะไรวะ โอ้ยตัวเหี้ยเว้ยวัด ฮะ เฮ้ยกูไม่เอาเว้ยกูกลับ กูเอาไปก่อนละโอ๊ย มาให้ไอชิแมนกู สลัดเอ้ยโอ้ย เอออยากเจอแฟนไฟดีว่ะ โอ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอ้า กูเข้าไปกูก็ตายเว้ยว่าแล้วกูจะเข้าไปจะเพื่ออะไรวะเนี่ย เข้าไปแล้วกูก็ตาย เปิดไฟฉายให้ด้วยอะ อะไรวะเปิดมากูวิ่งออกสวนมาแม่งกูโดนตบนัดเดียวร่วงเลย เฮ้ยอยากชอบเลยจริง อยากชอบเลย ชอบเลย เบ อะไรวะ ตัวเฮียอะไรวะ เฮ้ยอ้าว โอ้มีรองเท้าวิ่งเร็วก็ไม่บอก เขาต้องสลับคำหยาบนะคะถ้าเกิดผมเยอะเอาไอ้หมอไอ้คนครู เอาคุณครูร่วงเอาโอ้ยโอ้ยเอาทองกระบาลจะแย่คุณครูเอาทองกระบาลแล้วจะแย่คุณครูโอ้ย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 เอาคนนู้นโอ้ยเกือบตายเพื่อนมาช่วยไม่ทัน โอ้ยโอ้ยเอาแต่ไปแล้ว เพื่อนรักตัวทีเอ้ยไปเลยสลัดเลยสลัดสลัด โอ้โหรอดรอดรอดอย่างนี้รอดอย่างนี้
Other kitties just like me, they play outside, they run so free, regardless of the dangers in this scary, scary world.
เสียงอะไรของมันวะเนี่ย
Carelessly they
แจ็ค นั่นแน่ ตรงนี้นี่มัน ช่างคุ้นชิน โอ้โหเสียงหัวเราะแม่ง ตลกมาก คิดว่าตลกเหรอ โอ้โหโดนไล่ฟาดตูดโอ้โหโดนไล่ฟาดตูดโอ้ไล่ต่อยไล่เตะไล่ต่อยไล่เตะไล่ต่อย มันก็ไม่นะมึงต่อยเตะต่อยเตะก็ไปเอามึงติกเอา เดี๋ยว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 โอ้ย เอาหูรอดพอดี มัวแต่ไปดู <laughs> โดนต่อยไปทีหนึ่งเลยเว้ย เดี๋ยวนะ spinner มันไม่ฮิตกันแล้วจะเอามาเล่นทำไมมันไม่ฮิตกันแล้ว เดด อ๋อเดี๋ยวไป โอ้โห ไม่เข้า โอ้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนเลย อย่าอย่าอย่าโอ้ยอย่า มาขึ้นเฮ้ยขึ้นมาดิ โอ้รอด ไว้ไหนกันแล้ววะ เอาล่วง อุ้ยอุ้ยมาติดบ้านก่อนดิ โอ้ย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  อุ้ยรอดพอดี เกือบ ไม่เอ้ย เกือบตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย เกือบตาย ใช่ไหมวะ เจ๊ประตูอะไรปิด ฮะเบน เววัต น้ำพุเลือด อุ้ยอะไรวะน้ำพุอุ้ยเอาหายไปแล้ววะ อุ้ย จะเกิดตรงไหนมันจะเกิดตรงไหน มาแล้วไปนู่นแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย no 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 โอ้ย เออ ไฟฉายก็อยู่ตรงนู้น โอ้ อะไรวะ ไม่ได้โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสถานถึงที่ต่อไปต่อไปนะครับต่อไปต่อไป ต่อไปนะครับผมนะแล้วก็ใครอยากให้ผมได้ลงมา map อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไปที่ด้านล่างนะครับผมนะ แล้วถ้าเกิดอยากมึงอะไรของมึงไอ้แจ็ค หัวกูหลุดไปนี่เลยใช่ไหม ใครอยากให้ผมไป cast map อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ด้านล่างนะครับผมนะแล้วอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับผม แล้วอย่าลืมไปติดตามช่อง PDG นะครับผมแล้วก็ช่องปื้มโดเซอร์เลยนะครับผมผมบอกให้เขาหน่อยเขาเรียนออนไลน์อยู่ นั่นแหละครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง